เอาละครับมามาพูดคุยกับชื่ออะไร
ฤทธิชัยคอจิรจิตครับ
ค่ายอะไร เอาละครับผมโอ้โหวันนี้ สู้ยิบตาเลยเพิ่งออกจากห้องหมอโดนเย็บที่ไหน เข็มหนึ่งนะฮะเข็มหนึ่ง
ใช่
เป็นไงบ้างเกมการชกวันนี้ยกสามไปโดนอะไรเนี่ย
ก็ดูครับผมตอนนี้
โอ้ เออแล้วเราทำไมกลับมาฮึดฮึดฮึดกลับมาได้
ก็สู้ครับผมต้องสู้
โอ้ต้องสู้นะถึงจะชนะแต่แต่ว่าต้องสู้ถึงจะเสมอ
ครับ ครับผม
<laughs> เอางี้ หมดยกสุดท้ายมั่นใจไหมยกห้าเนี่ย
มั่นใจครับคิดว่า
ยกห้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดี
ใช่ครับผม
ยกสี่ได้ไหม
ก็ได้ปลายครับ
ไปไปศอกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ ยกห้าเนี่ยเราคิดว่า หมดยกสุดท้ายเราคิดตอนตอน รอกรรมการลงคะแนนเราคิดว่าเราจะชนะไหม
มั่นใจครับผม
มั่นใจตอนนั้นตอนนั้น
ใช่ครับ
หัวหน้าบอกยังไงอาชีพเท่าไหร่
ห้าแสน
ห้าแสนบาทครึ่งล้านนะฮะ
ครับ
โอ้โหแล้วกลับมาเนี่ยเสียง เสียงเอ่อเซียนมวยเนี่ยเจ้าเจ้าไปทางนู้นเลยทางแดงเนี่ยนะ ใช้ได้ไหมเนี่ย
ก็ได้
ห้าแสนหลุดลอย คุณเจ้าตัวมั่นใจมั่นใจมากเลยใช่ไหม
ใช่ก็
มั่นใจเพราะอะไร
ยกห้าทำได้ครับ
โอ้ยกห้าทำได้ครบครบถ้วน อ่ะไม่เป็นไรนะเสมอแล้ว มีโอกาสล้างตากันใหม่ไหม
ใช่ครับผมมีมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนะบอกบอกแฟนมวยจะตามหน่อยเอา
ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมไปหน้าทำให้ดีกว่านี้ครับ
เอาล่ะครับผม โอ้โห
ครับ
<laughs> รองวัดสารคามก็ห้าแสนนะครับโอเคนะ